สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผม วันนี้ วันอะไรครับ ไหนขอเสียงนะ สำหรับ ผู้ติดตามใหม่นี่น่าจะยังไม่รู้ส่วนผู้ผู้ติดตามที่เก่าๆเขาน่าจะรู้นะเพราะว่า วันนี้เราเคยจัดกันไปประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับผม ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งของ หัวหน้าเป็นของลูกพี่ใหญ่เราแล้วกันเรียกอย่างนี้ดีกว่านั่นก็คือวันคล้ายวันเกิดของเขานั่นเองครับผมเป็นปีนี้นะครับผม เราจะมาสร้างเซอร์ไพรส์ใหญ่เขากันนะครับผมนั่นก็คือเราจะมาสร้างนี่ครับผมอันนี้คือฐานรองโมเดลนะครับผม มันคือแผ่นอะคริลิกนะครับผมแล้วผมก็จะนำโมเดลที่ผม ได้สั่งมานะครับผมมาวางแปะตุ้ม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 ให้เขานะครับผมแล้วก็จะไปเซอร์ไพรส์เขาในคือคลิปนี้นั่นเองครับผมคลิปนี้ผมบอกเลยนะ ผมลงตอนคืนนะ ผมไม่มั่นใจว่าลงตอนเที่ยงคืนหรือตอนไหนแต่ผมลงตอนคืนก่อนเช้าแน่นอนแล้ววันนั้น แกก็น่าจะนอนแกก็น่าจะไม่ได้ตื่นมาดูแกก็น่าจะได้ตื่นมาดูตอนเช้านะครับผม แล้วผมสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงนะฮะเราไปรับชมรับดูกันเลยครับผม นะครับผมก็ผมประกอบไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมผมใส่คนละสีกับเสื้อเนี่ยคนละสีกับ อ่าวันที่ประกอบฐานให้เป็นของขวัญวันเกิดพี่แมนนะครับพอดีว่า ผมทำดึกมากแล้วนะครับผมแล้วผมก็นอนแล้วผมก็เพิ่งตื่นแล้วก็ไปทำงานแล้วก็เพิ่งกลับมามีเวลานะครับผมก็ พี่แมน ผมในฐานะที่เป็นน้องเล็กของช่องนะครับผมก็ขอให้พี่แมนมีความสุขอยู่กับช่องไปนานๆนะครับผมมีคิดถึงใดสมปรารถนานะครับผมสิ่งใดที่อวยพรให้ทุกคนนะครับผมขอให้กลับคืนไปที่พี่แมนร้อยเท่าพันเท่านะครับผมพี่แมนมีความสุขมากๆไหม Happy Birthday สุขสันต์วันเกิด
How much you really mean to me. I need you in my life, you're my necessity, yeah. But believe me, you're everything that just makes my world complete. And my love is clear, the
Infinity inside your eyes.
난 내게 날아가 꿈이란 것도 좋지만 웃으며 너를 만나. Never ending forever, baby.